หนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒนะครับ เจ้าตัวได้อัพรูปลงไอจี คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ คือเราเลื่อนไอจีมาสักพักแล้วเนี่ย คือเราก็เจอโพสต์นี้ของหนุ่มเจษ ที่แรกเราคิดว่าหนุ่มเจษมีลูก แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ เด็กในรูปเป็นหลานเด้อ โดยโพสต์นี้ของหนุ่มเจษนะครับ เจ้าตัวได้อัพรูปลงไอจีถ่ายรูปคู่กับหลานสาวหน้าตาน่ารักมากๆเลย ในส่วนของแคปชั่นหนุ่มเจษเองก็ยังให้แคปชั่นด้วยว่า อาหลาน โคฟเป็นน้องเนย เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆเลยนะครับ ในส่วนของคอมเมนต์ก็มีแฟนคลับคอมเมนต์มากมายเลยนะ รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย ไม่ว่าจะเป็น โงยน่ารักมาก น่ารัก น่ารักนะคะ น่ารักน้องเนยหรือน้องหญิงท่านพี่ ไปให้สุดค่ะน้องเนย คนไหนน้องเนยแล้วใครโคฟเป็นพี่โป น่ารักอ่ะ น่ารักมาก คือคอมเมนต์เนี่ย มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลยพี่สำหรับใครที่งงว่าน้องเนยคืออะไรนะครับ น้องเนยก็คือน้องหมีเนย ที่กำลังเป็นไวรัลตอนนี้ เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒหล่อมากอบอุ่นสุดๆเลยครับ ทั้งอาทั้งหลานเลยเด้อ